สวัสดีครับ ตอนนี้ผมช่องน้องมาวินครอบครัวตัว ว.นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม FC Mobile นะครับผมโหมดตัวต่อตัวนะครับ มาเลยแล้วผม ได้ตัวใหม่มานะครับ ได้แบ็กซ้ายมาใหม่ เป็นโรเบโต คาร์ลอสแล้วก็ได้ CB ใหม่ครับ เป็นซาลิบา เอ้ย น่าจะวีเด็กมาครับจำไม่ได้ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านกับทีม เหมือนชื่อจีนจีน่าจะ ลีกจีนไหมครับ แต่อ่านไม่ออกเหมือนกัน มา เขาน่าจะใช้โกโอนาน่านะ หน้าตาคล้ายๆ ใช่แล้วครับ อ๋อเมนดี้ มา โยนครับ เปิดไปครับ อองลีครับ เลนเช้งมา สับไป โยนครับ ยังไง อองลี ตูเล่ ติดไมคอน โอเค สกัดออกได้ครับ ตูเล่ เมนดี้ยังไง มาสกเตส ไมคอน โอเค ตูเล่ได้ อองลี ตูเล่ โยฮันครับ สวย และ power shot สวย นาที 12 ครับ โยนครับ power shot เข้าไปอย่างสวยดู นี่ โอ้โห ยังไงเปิดมาซอนยังไงกริสมัน โอเค ตูเล่ได้ เอาติด เอาซอนยังไงซอนกริสมัน กินมันเปิดมาสกเตสโอเค ยังไงดินโยอองลี โยนครับ สับไปสวย โยนครับอีกแล้ว ยังไง โอ้โห แล้วสับอะไรอ่ะ ไม่ได้กดสับแต่สับเฉย ยังไงซอน มาอองลี ดินโยอองลีครับ ติดไมคอน ซอนยังไง เอาแล้ว ใครเนี่ย อุ้ย นี่อย่างคม ใครเนี่ย อ่านไม่ออก แต่ว่าผมเคยเห็นอยู่ ดู เสียบเสาเลย อองลีมาโยนครับยังไง เลนเชงมา มาเตอุส มาเตอุสยังไงเล่นโยนครับ อุ้ยอุ้ยติด ซอน ไปไหนละซอน ออกครับ ยังไง มาเตอุส แล้วติดเฉย ออก โอเคอุ้ย คนเดิมอีกแล้ว นาที45คมไปไหนดู นี่ สับแล้วปาดแล้วเฟอร์ดินานด์ไม่สกัด โอ้โหอองลีเปิดมาโยนครับ เล่นเชงแล้วจบครึ่งแรกครับ ที่เขานำอยู่2-0ครับ เอ้ย2-1ครับผม ยังไงซอนกิดมัน ซอนครับ โอเค มาที่ วิดิกอองลี คาร์ลอส เลนเชงมา อยากได้ฟรีคิกมากครับ อยากลองให้คาร์ลอสยิง ยังไงเฟอร์ดินานด์ โอเค เอาสวย สกัดพลาดครับแต่ได้เฉย ไป โยนครับ ติดโซกเตส ยังไงครับโซกเตส ซอน โอเค มาที่ซันนิติครับ ไปมาเตอุส ซานิติ โยนครับ ดินโย โยนครับมาเตอุสยังไง มาเตอุสไปตูเล่โอ้โห ติดไมคอนนะได้อยู่ ยังไงอองลี ซับโอ้โหได้อยู่ โอ้ย ติดกินมันโอ้โห เลย10 นาที มาเตอุสยังไงโยนครับ ไปไหน โอ้โหแล้วออก โอเคสวย ดินโยอองลีโยฮันเอ้า จะส่งให้โยนครับอองลีโอ้โห อะไรครับเนี่ย พลาดเพราะอองลีเลยครับเมื่อกี้ จบเกมครับแพ้ 2-1 อองลีครับจะส่งให้โยนครับแต่ไปส่ง ให้มาเตอุสมั้งทำไม่ได้ละ ไม่เป็นไรมา ตาสองมา ไป โยเอ้ย ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับALWEHDA แล้วกันเรียกวันนี้แล้วกัน อ่านไม่ออกก็เลยเรียกวันนี้แทนครับผม ฮะ โยฮันครับเปิดมาอองลีครับโยฮันครับต่อ มาเตอุสยังไงโยนครับ โอเค มาที่ซานิติ ซานิติเปิดมาอองลีมองอุ้ย ติดครับ ยังไง ฮาแวต คายฮาแวต เอาแล้วโอเคติดซาลิบา มาเตอุสเก็บได้ครับ ซานิติสกัดได้ ยังไงมาเตอุส ยังไง กำลังจะเปิดมงเลย ยังไงซอน สวย ซาลิบายังไง ฮองลีโขกมาโยนครับ ไป มาเตอุสโอ้ย จานก็ไม่ฟาวหน่อยเหรอครับ สวยตัวเล่ได้ โอ้โห ติดเบคแฮม มาเตอุสยังไง โยนครับ เลนเชงมา ไป โยนครับ ติดครับ มาโยนครับ สับไป และเปิดไปอองลีมงอู้ ติดอีกแล้ว เอาฮาแวดโอเค เอาฟาวเอาไม่ใช่ จบครึ่งแรกครับ เสมอ 0-0 นะผม
ตั้งหรือเปล่า ไม่น่า
ยังไง ฮาแวดเปิดไป
ตรงครัวแล้ว
โอ้ อู้ฮาแวด ฟาว ยังไง
ไม่
วีดิกมาฮาแวดโอเคเฟอร์ดินานด์ก็ได้ โอเค ตัวเล่โอเคสวย ไปที่โรนัลดินโญ่แล้วยังไงแล้ว โหจะสับซะหน่อย สวย ติด ฮาแวดยังไง มาเตอุสเลี้ยง มาเตอุสเลี้ยงแล้วยังไง แล้วส่งไปโยนครับ คืนมาซานิติ มาเตอุสอู้แล้วติดเมนดี้เอาได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ยติดพี่ดิก
เขาฟังอยู่นะ
ยังไง โอ้ยอุ้ย
ตา
อุ้ย
จอพี่
นี่นะมีตัวบังอยู่
เห็น
ตูเล่มา
เขาคงแบบ
โยนครับ
สายไม่ได้ล้างหรือเปล่าตอน
อองลี
สายหรือยังไงไม่รู้นะ
ตูเล่ โอ้โหแล้วติด
มันก็ต้องเช็คแล้ว
สวย power shot อุ้ยติดตูเล่ สวย power shot อู้ติดตูเล่อีกแล้ว
ตอนนี้ก็คือ
ยังไง ซอน สวย
ให้ฝรั่งเหรอ
โยนครับ อิลาติโก้ ออกครับ ยังไง โอเคครับ ตาที่สองครับเสมอ 0-0 นะผม มา แล้วแข่งมาต่อไปเลยครับ
ไม่มีจ่าย
มา
โอนเลย
มา
ไม่แล้วก็ไม่มีรายการจ่ายให้
ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับบาร์ซ่าครับผม
อืม
มา
ไม่มีมีแต่โอน
โอ้มีจาซินโญ่ด้วยอองลีเปิดมาโยนครับ อิลาติโก้หนึ่งที ติดไปเล่ อุ้ยสวย โอเค เอ้าติดจาซินโญ่
อืมก็คือจ่ายแบบไม่มีล้างใช่ไหม
โอเคสวย
อืม
ควางไป ดินโยโยนครับ เอาสวยดิ อองลี สวย สับ
อืม
สวย ยังไง ยังไง
ฮะ
โอ้สวยได้ฟาว เอาแล้วคาร์ลอสเอาไม่ใช่ ดินโยยังไงดินโยเปิดมาอุ้ยอุ้ยอองลีอู้ติดไปเลย ยังเอาหูแล้วติดจิโนล่า ยังไงครับ โอเค ไปเล่ยังไง สวย วิดิกคืนหลังมาบูฟอน ไปที่อองลี อองลีโขกไม่ได้มาลินี่มา โซกราเตส เดอะบอยครับ จาซินโย คาฟู power shot เอ้ยโซกเตสโซเตส power shot เตะไปครับ แล้วไปไหนบุฟฟอน ยังไง สวยเฟอร์ดินานด์ สนิติยังไง สนิติมา เปิดไปอองลีโขกโล่งๆเฮ้ยทำไมเข้าอย่างเหนียว โอ้โหตอนนี้ผมใช้ไม่เหนียว โอ้โหพอเขาใช้อย่างเหนียวเลย สวย มาเตอุส โยนครับสวย ไปครับ มาเตอุสยังไง ขึ้นมาขนาดนี้แล้วติดมารินี่ เดอะบอยครับ จาซินโยยังไง โอเคเลย30 นาทีสุดท้ายครับ จาซินโย เฮ้ยอุ้ยโอ้บุฟฟอนเซฟ อย่างสวย ยังไง ไปอองลีโอ้โหแล้วติด ยังไงอะ จาซินโย จาซินโยยังไง เลนเชงตัดเข้าในไปเลยโอเค แล้วเตะไปที่โยนครับสวย เอาแล้ว เรนโบว์สวย ยังไงโยนครับ ตัดเข้าใน และ โอ้จานฟาว ใบเหลืองดิเนต้าโอ้โห สกัดอย่างนั้นโอ้โหแล้วดินโยปั่น ไม่ใช่คาร์ลอส ไม่เป็นไรและยังไงติดชไมโค ตอนผมใช้เนี่ยไม่ค่อยจะเหนียวเลย พอเขาใช้อย่างเหนียวครับ สวยดิยังไงอะยังไงอะ โอ้จ้าลูกโทษ ลูกโทษสวย โอ้โหดินโยอีก ห้ามเซฟเด้อเฮ้ย ชไมเคิลเซฟอีกแล้ว อะไรเนี่ยชไมเคิล เกินไปแล้วครับชไมเคิล เอาสวย โอเค แล้วจบเกมเสมอ 0-0 ครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้องมาวินครอบครัวตัววอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ